อ้าวปัดปัดปัดแล้ว
แรง เนี่ย พูดอะไรก็ได้
ให้เป็นมงคลหน่อย
ไม่ได้ตั้งไม่มีคนพูดอะไรแล้ว
เอาเริ่ม
กรรมการ อวยพรเลย
เขาเลยจานนี้
จะได้เป็นมงคลนะ
เออเนาะจากศาลเจ้าอ่ะ แทนเฮียเหลียงหน่อยค่ะ
ก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ ผมขอทำหน้าที่แทนเฮียเหลียงนะ ครับ ก็ขออาราธนาองค์ขุนเขาโกงมาก นะครับ ซึ่งรู้สึกท่านประธานจะเรียกประชุมวันพรุ่งนี้ด้วย เรียกจัดอะไรก็ไม่รู้จะแจกตามผมก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้รายละเอียดก็ขอให้ท่าน ได้โปรด ประทานพรนะครับ ให้ท่านเจ้าของวันเกิดทั้งสองท่านจงมีแต่ความสุข สมบูรณ์พูนผลปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมปรารถนาทุกประการ ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ยืนเป็นร้อยร้อยปี
อ่า
ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มาอวยพรวันนี้ คุณนะคะ
ซ้อมไว้พูดเยอะๆสิซ้อมไว้อย่าเป็นนายกแล้วเร็ว
เนี่ยเลขาเลขา เนี่ยจะเอามาเป็นเลขาเนี่ย เกือบแพ้เข้าไป2 คะแนนไม่ได้ขึ้นนะจะมาเอาจริงนะ